ในขณะที่ช่วงที่หลวงพี่ อยู่พรรษาณวัดฝายหินณตรงนี้เนี่ยณตรงนี้นี่เองของวัดฝายหินเนี่ยเป็นสุสานทั้งหมดทั้งมวลที่ใส่กระดูกของผู้ที่วายชนไปแล้วมากมาย วันหนึ่งในขณะที่หลวงพี่จัดรายการอยู่ มันก็มีเสียงทุบปังปังปัง สวดมนต์ข้ามปีชวนผีปฏิบัติธรรมเจริญพรคุณโยม คำนี้หลายๆคนเห็นจากป้ายที่วัดฝายหินนั้นก็นำเอาไปติดเอาไว้ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องของการอำนวยอวยพรในเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีในวันปีใหม่เป็นเรื่องแห่งความเป็นมงคล แต่ที่คนเนี่ยฮือฮาแล้วก็มาถามกันอยู่เรื่อยๆก็คือชวนผีปฏิบัติธรรม มันคืออะไร จริงๆเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปคุณโยมแต่หลวงพี่ก็ต้องบอกก่อนว่าคำว่าผีมันดูน่ากลัวเนาะอืมซึ่งพระก็กลัวเพราะพระก็เจอ <laughs> จริงๆผีตรงนี้คือผีในใจ ผีที่มันเป็นอัตตาของตัวตน จริงๆแล้วเราไปกลัวเนี่ยในสิ่งที่มันไม่มีตัวตนเพราะฉะนั้นจิตของเราจึงสร้างตัวนี้ขึ้นมา เราจึงทำการที่จะเรียกว่าให้ทุกๆท่านได้รู้จักตัวตนโดยการที่แกะตัวอัตตานี้ออกมาโดยใช้ตัวอสุภกรรมฐานเป็นตัวนำดังนั้นวัดฝายหินซึ่งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี้ยเราก็ทำตรงนี้ขึ้นมา ด้วยที่เรียกว่าทั้งคุณโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็ได้บุญทั้งตัวจิตวิญญาณที่เป็นพลังงานก็ได้บุญด้วยเช่นกัน คุณโยมคิดว่าหนึ่งปีนั้นเราจะไหว้บรรพบุรุษของเราเนี่ยกี่วัน เพราะนั้นหลวงพี่เนี่ยเห็นมากับตาว่าหนึ่งปีที่เราอยู่นะที่วัดนะตรงเนี้ย ใกล้กับสุสาน มีญาติเนี่ย มาไหว้หลุมศพเนี่ยแค่วันเดียวทั้งปีเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราเนี่ยหนึ่งปีมีญาติมาเยี่ยมครั้งหนึ่งเนี่ยมันดูน่าสงสารหลวงพี่ก็เลยมองว่าอ่าถ้าอย่างนั้น ปีใหม่ไหนๆก็เริ่ม วันใหม่ปีใหม่และเราก็มาเริ่มสิ่งใหม่ๆเอาความเป็นมงคลให้กับทั้งคนแล้วก็ทั้งพลังงาน จึงจัดตรงนี้ขึ้นมา แต่จริงๆมันมีที่มาที่ไปคุณโยม เรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะว่าในขณะที่ช่วงที่หลวงพี่ อยู่พรรษาณวัดฝายหินณตรงนี้เนี่ย หลวงพี่เองจัดรายการเกี่ยวกับธรรมะ ชื่อว่าชื่อรายการเดอะเฮียน ดูน่ากลัวนะคุณโยม ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวแกะในตัวจิตแค่ฟังชื่อก็ดูน่ากลัวแต่พอคนที่มาฟังเนี่ยคุณโยมเชื่อไหมเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยที่มาฟังแล้วถามเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะพอได้ฟังก่อนเนี่ยคุณโยมจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รายการผีแต่มันเป็นรายการธรรมะซึ่งตอบปัญหาต่างๆในขณะเดียวกัน ณตรงนี้นี่เองของวัดฝายหินเนี่ยเป็นสุสานทั้งหมดทั้งมวลที่ใส่กระดูกของผู้ที่วายชนไปแล้วมากมาย วันหนึ่งในขณะที่หลวงพี่จัดรายการอยู่ มันก็มีเสียงทุบปังปังปัง หลวงพี่ไม่บอกนะว่ามันคืออะไรแต่มันเป็นเสียงทุบคุณโยมมันไม่ใช่เสียงกิ่งไม้คุณโยมลองดูได้ตามภาพเนี่ยกุฏิหลวงพี่ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย แล้วมันจะเอาตรงไหนมาแล้วดังบนหลังคาหลวงพี่ก็เลยถามคุณผู้ฟังที่ฟังรายการบอกคุณโยมได้ยินกันไหมทุกคนก็เข้ามาในไลฟ์ก็บอกว่าได้ยินเจ้าค่ะ นั่นน่ะ อืมถ้างั้นหลวงพี่ก็เลย ขอนอกรอบนะก็เลยพูดออกไปออกพูดพูดลอยลมไป ขอหลวงพี่จัดรายการก่อนเนาะถ้าอยากจะได้บุญเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โยมมาทำบุญเดี๋ยวเราก็มารับบุญพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ตามที่โยมมาสังฆทานโยมก็มารับด้วยพร้อมกันเพราะนั้นหลวงพี่จึงใช้สูตรครูบาอาจารย์ว่าหากมีอะไรก็ตามที่มาเป็นแบบนี้ เราจะช่วยเขาเราจะเราจะเราจะชวนเขาให้มาในเรื่องของหนึ่งสมาทานศีลสองในเรื่องของรับบุญรับพรพร้อมกันอ่าเราก็มาดูว่ามันได้ผลหรือเปล่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณโยมเชื่อไหมว่า มันก็มีดังเป็นบางวันอ่าเหมือนเหมือนมาเตือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าคล้ายๆวันวันเพ็ญ พอมาเตือนแบบนี้หลวงพี่ก็อ้าวมารับรับพรรับบุญเรามานั่งกรรมฐานเพราะหลวงพี่จะชวนนั่งกรรมฐานเสมอๆในรายการทุกๆครั้งวันละสามนาทีไม่ต้องเยอะกรรมฐานมากมายถ้าอยากจะไปเยอะๆไปปฏิบัติธรรมอันนี้แค่จิตรวมกันให้รู้ว่าวิธีการนั่งสมาธิเป็นไงแค่นั้นจบ เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองพอได้นั่งสมาธิคุณโยมปรากฏว่า เสียงนั้นเริ่มหายไป ไม่มีสิ่งอะไรมาปรากฏแล้ว พอออกพรรษาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเหมือนท่านรู้ เหมือนท่านรู้บางอย่างท่านก็เลยถามว่าเป็นยังไงไอ้ที่อยู่ข้างหน้าที่มันกวนน่ะมันไปไหนแล้วมาไหม หลวงพี่ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์ครับ ไม่มีแล้วนะตั้งแต่ที่ชวนเขาสมาทานศีลแล้วก็ชวนเขามารับบุญรับพรเวลาที่โยมมา ผมไม่ได้ยินเลยอีกเลยนะบอกเออเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าตัวบุญเป็นตัวที่เป็นตัวกุศลที่ทำงานและตรงเนี้ยเขาก็คงจะได้รับแล้วก็อำนวยอวยพรไปแล้วก็คงจะไปเปลี่ยนชาติภพเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้นี่เองแหละคุณโยมที่ทำให้หลวงพี่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วยังมีอีกกี่ดวงซึ่งหลวงพี่ไม่ใช่ผู้วิเศษนะเพียงแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราไม่เอาบุญให้คนตายล่ะ จะเอาเฉพาะช่วงที่เขาตายใหม่ๆเหรอมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยขอให้ผู้ที่ร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยนอกจากที่เราจะได้ฝึกกรรมฐานแล้วเรายังได้อำนวยอวยพรให้กับสรรพวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงทวยเทพเทวดาที่เรามีความเชื่อตรงนั้นอยู่แล้วเพราะนั้นท่านก็ได้อานิสงส์ผลบุญต่อให้เราจับต้องไม่ได้หรือมีจริงไม่มีจริงแต่คุณโยมนั้นสบายใจนี่แหละเขาเรียกบุญบุญที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยอยากให้เชิญชวนณตรงนี้คุณโยมไม่ต้องไปกลัวคำว่าชวนผีปฏิบัติธรรมถ้าคุณโยมกลัวกับแค่คำพูดแบบนี้คุณโยมทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคุณโยมถูกเขาหลอกเดี๋ยวผีมาเดี๋ยวผีมา มันจะเกาะใจคุณโยมเป็นอย่างนี้ตลอดไปคุณโยมจะยอมเป็นผู้แพ้เหรอถ้าไม่ยอมเป็นผู้แพ้ก็ลองทำความดีและลองปฏิบัติธรรมดู ขอเชิญชวนเนาะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปแล้ว พอข้ามปีเสร็จปุ๊บเราก็จะหยุดเพื่อทำพิธีอโหสิกรรมแล้วหลวงพี่ก็จะปล่อยให้พัก หลังจากนั้นช่วงเช้าเลยเราก็มาทำวัดเช้าแล้วก็ใส่บาตรปีใหม่แล้วคราวนี้เราก็ ถวายภัตตาหารเช้าเป็นอันจบรายการคุณโยมมีแค่นี้เองเนาะสวดมนต์ข้ามปีชวนผีปฏิบัติธรรมวัดฝายหินคุณโยมเจริญพร
ไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใจเจ้าจร